สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LAN7IS นะคะ หายไป 3 เดือนเต็มๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าติดได้ทำการงดเล่นโซเชียลมีเดียมาเป็นเวลา 3 เดือนแล้ว เรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ในการงดเล่นโซเชียลมีเดียสำหรับคนที่เคยติดมือถือมากๆ ที่ติดงดเล่นทั้งหมดก็จะมี Facebook IG แล้วก็ TikTok นะคะ ที่ยังเล่นอยู่จะมี YouTube นะคะ แต่ว่า YouTube ก็คือไม่ได้เป็นคนลงคลิป แต่ว่าอาจจะยังเข้าไปดูคลิปอยู่ก่อนหน้านี้คือติดเป็นคนที่ติดมือถือมากๆ เราใช้ screen time ในมือถืออะวันหนึ่งประมาณ 8-10 ชั่วโมง มันถือว่าเป็นเวลาที่นานมาก ช่วงนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณ 3-4 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ซึ่งก็ถือว่ายังเยอะอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้น ก็พยายามจะลดลงเรื่อยๆอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่topic ว่าเลิกเล่นยังไงนะคะอยากให้ทุกคนลองนึกดูเล่นๆก่อนว่าเราอะเริ่มเล่นโซเชียลมีเดียเพราะอะไร คืออย่างบางคนก็เล่นเอาสนุกเฉยๆ บางคนก็เล่นไว้เพื่อติดต่อกับเพื่อนๆ เอาไว้ติดต่องานไว้ทำงานคุยงาน อย่างส่วนตัวของติดาก็คือเล่นโซเชียลมีเดียเพราะว่าเราอยากจะทำงานบนนี้ คือเราอ่ะเป็นคนชอบรีวิวของ เวลาเราซื้ออะไรมาใช้หรือว่าไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย ก็จะชอบมารีวิวให้เพื่อนๆฟังทำไมถึงงดเล่นโซเชียลมีเดียรู้สึกว่ามีอะไรที่ toxic จากการเล่นโซเชียลมีเดีย คือไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะมีใครเคยเป็นเหมือนกันบ้างไหมที่แบบพอเราเล่นโซเชียลมีเดียเยอะๆอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบชีวิตเราแย่อะคือบางทีชีวิตเรามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่าบางทีเราไถๆหน้า feed แล้วเราไปเห็นชีวิตดีๆของคนอื่น เช่นแบบว่าเพื่อนได้ไปกินของที่เราไม่ได้กิน ได้ไปที่ที่เราไม่ได้ไป ได้ทำอะไรที่เราอยากทำแต่ว่าไม่ได้ทำ พอเราเห็นทีละนิดทีละนิดมันก็เหมือนสะสมขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบเออหรือว่าชีวิตเรามันไม่ดีนะ หรือว่าบางทีเวลาเราเห็นคนสวยๆ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่สวยหรือเปล่า เหมือนมีความเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเริ่มรู้สึกเหนื่อย พอเราอยากจะทำงานตรงเนี้ยมันก็ต้องพยายามที่จะแบบสร้างตัวตนอะทุกคนน่าจะได้ยินคำนี้บ่อยถ้าแบบทำการตลาดอะไรเงี้ย ต้องลง story ทุกวัน โพสต์รูปใน IG ทุกวัน ลงคลิปใน YouTube ทุกอาทิตย์ ยิ่ง TikTok อย่างเงี้ยก็คือต้องลงคลิปทุกวัน ซึ่งมันทำให้ติดกดดันมากว่าแบบเราจะต้องโพสต์ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราหายไป คนก็จะลืมเรา แล้วถ้าคนลืมเรา เราก็จะไม่ได้ทำงานตรงนี้ ซึ่งการที่เราจะต้องพยายามทำให้มีคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาบนโซเชียลมีเดียมันเป็นอะไรที่กินพลังงานเยอะมากๆ สมมุติว่าจะแค่ไปกินข้าวแถวบ้าน คือปกติแล้วอะติเป็นคนถ้าไปไม่ไกลบ้านก็ชอบแต่งตัวสบายๆ ไม่แต่งหน้าเลย แต่ว่าพอเราอยากจะทำงานบนโซเชียลมีเดียปั๊บ เวลาจะไปกินข้าวก็ต้องแต่งหน้าต้องแต่งตัวเพื่อที่จะได้รูปมาลงตรงโซเชียลมีเดีย การที่เราอยากทำงานบนโซเชียลมีเดียมันทำให้เราไม่สามารถเป็นคนธรรมดาได้เลย ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนธรรมดาใช้ชีวิตธรรมดา คนก็ไม่รู้ว่าจะมาตามเราทำไมอ่ะมันทำให้ติรู้สึกกดดันว่าเราต้องทำอะไรที่พิเศษอยู่ตลอด ยกตัวอย่างเช่นติทำคลิปแต่งหน้าใน TikTok ถ้าสมมุติว่าเราแต่งหน้าออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาติ คนก็จะรู้สึกว่าแบบแต่งแล้วก็เหมือนเดิมไม่เห็นแปลกเลย พอเราทำคลิปใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องแต่งหน้าให้ดูเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนก็ต้องว้าวขึ้นอีกต้องดีขึ้นอีกต้องไปขึ้นเรื่อยๆอีก บางทีต้องแต่งหน้าให้เป็นลุคที่มันแฟนซีมากๆเลยทั้งๆที่ความจริงแล้วติชอบแต่งหน้าลุคธรรมชาติ มันเหมือนต้องแข่งกับคนอื่นด้วย ถ้าสมมติว่าคนอื่นแต่งได้แฟนซีอย่างเงี้ยเราก็ต้องแต่งให้ได้แฟนซีกว่า เพื่อที่จะดึงความสนใจจากคน ความรู้สึกติเหมือนเราต้องตะโกนอยู่ตลอดเวลา ตะโกนให้คนสนใจอ่ะ มันใช้ energy เยอะมาก แล้วมันทำให้ติรู้สึกว่าเราพยายามมากเกินไปจนไม่เป็นตัวเองอ่ะ แล้วมันเหนื่อย การเล่นโซเชียลมีเดียทำให้เวลาของเราหายไปเยอะมากๆ มันเหมือนกับว่าเราอยากจะทำงานตรงนี้มากๆ แต่ว่าสิ่งนี้มันจะสามารถทำเป็นอาชีพได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับความรักจากคนดูหรือว่าจากผู้ติดตาม มันก็เลยทำให้ทุกครั้งที่เราโพสต์ติจะมีความค่อนข้างคาดหวังมากว่าจะมีคนมาดูโพสต์เราไหมมีคนกดไลค์หรือเปล่า หรือว่ามีคนคอมเมนต์ไหม หลังจากที่โพสต์ลงไปอ่ะติจะเข้าไปเช็คทุก 5 นาที 10 นาที ครึ่งชั่วโมง 45 นาที ชั่วโมงหนึ่งเหมือนเราคาดหวังมากเกินไป มันก็เลยทำให้เราเช็คบ่อยเกินไป มันทำให้ติทำงานได้ไม่ดีอ่ะ เหมือนเวลาทำงานเราก็โฟกัสกับงานได้ไม่ดี เพราะว่าเดี๋ยวพอทำงานไปแป๊บๆนึงก็จะรู้สึกอยากจะเช็คโซเชียลมีเดียแล้วเอ้ยมีใครมาคอมเมนต์บ้างหรือยังนะ คือมันทำให้เราวิตกกังวลมากๆ แล้วก็เสียสมาธิง่ายอ่ะ พอเราคาดหวังอยากทำงานบนนี้มากๆอ่ะ พยายามมาตั้งแต่ช่วงฝึกงานมาจนถึงทุกวันนี้ที่แบบเรียนจบมาหลายปีแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังละกัน คือลินไม่เคยได้ทำงานบนโซเชียลมีเดียเลยสักงาน ก็เลยมีความรู้สึกค่อนข้าง fail นิดนึงเหมือนผิดหวังกับตัวเองเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเราพักก่อนดีก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มทำ social media detox เลย ทีนี้ก็เข้ามาสู่วิธีการเริ่มต้นในการงดเล่นโซเชียลมีเดียนะคะ ให้ลบแอปพลิเคชันของโซเชียลมีเดียบนโทรศัพท์เราออก โดยที่ไม่ลบ account แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะต้องคุยงานต้องติดต่องาน ก็ให้ไป on ในคอมแอปโซเชียลมีเดียที่ติดลบ อันนี้รวมถึงแอปช้อปปิ้งด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยคือติดอะพอลบแอปโซเชียลมีเดียทั้งหมดไปในอาทิตย์แรกแล้วอะกลายเป็นว่าติดไปเข้าแอป Shopee Lazada แบบไปไถดูสินค้าแทนอะมันเหมือนเลิกโซเชียลมีเดียแล้วมาติดอันนี้แทน รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อะติดก็เลยลบแอปช้อปปิ้งทุกแอปที่มีในเครื่องอะออกไปด้วยเลยนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังต้องทำงานบนโซเชียลมีเดียอย่างส่วนตัวติดทำงานประจำเป็นงานที่เกี่ยวกับเพจบน Facebook เราจะต้องเข้าไปเช็คเพจของออฟฟิศเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือติดลงคอร์สเรียนออนไลน์ในกลุ่ม Facebook ไว้ บางทีก็จะต้องเข้าไปเรียนวิธีการที่ติใช้ก็คือติจะเช็คงานทั้งหมดบนคอมเท่านั้น ก่อนที่จะเข้าไปในทุกโซเชียลมีเดียสมมุติจะเข้า Facebook เนี่ยติจะคิดก่อนว่าวันนี้เราจะเข้า Facebook ไปเพื่ออะไรติก็จะคิดว่าอ๋อ เราจะเข้าไปเช็คงานติ๊ก็เข้า Facebook ไปเช็คงาน แล้วพอเช็คงานเสร็จติ๊ก็ปิดเลย คือบนเบราว์เซอร์อะค่ะทุกคนติ๊จะโหลดตัว extension หรือว่าส่วนขยายไว้เป็น extension ที่พอเราเข้า Facebook มาปั๊บแบบมันก็จะบล็อกหน้า feed แต่มันจะขึ้นมาเป็นคำคม อะไรก็ไม่รู้แบบสุ่มๆมาแทน ให้มันมีอะไรก็ได้อะมาบังหน้า feed มันจะได้ไม่ดึงความสนใจจากเรา ตัวที่ติใช้เป็นของ Google Chrome นะคะ เดี๋ยวติจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองโหลดตัว extension ตัวนี้ไปใช้ดูบ้างนะคะ ต่อไปนะคะก็เข้าสู่ part ที่แบบว่าจะช่วยให้เราติดมือถือน้อยลง สิ่งที่ติทำก็คือเปิดดู list แอปในโทรศัพท์ทั้งหมดว่าเรามีแอปอะไรอยู่บ้าง แอปไหนที่เราไม่ได้เข้าไปเกิน 3 เดือนแล้วอ่ะให้ลบแอปนั้นออกจากเครื่องเลย พยายามทำโทรศัพท์ของเราหรือว่า home screen ของเราอ่ะให้มันโล่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ พอเราหยิบโทรศัพท์มาดูเหมือนโทรศัพท์มันไม่มีอะไรให้เราเล่นอ่ะติก็จะรู้สึกว่าไม่รู้จะหยิบโทรศัพท์มาทำไมอะไรเงี้ยก็เลยวางดีกว่า ข้อต่อไปนะคะติดปิดการแจ้งเตือนหรือว่าพวก notification ของทุกแอป ยกเว้นแอปที่เราใช้ทำงาน เช่น LINE สำหรับแอป LINE นะคะติดจะปิดการแจ้งเตือนจากทุกคนยกเว้นลูกค้า ทุกคนในที่นี้หมายถึงเพื่อนแฟนครอบครัว LINE กลุ่มครอบครัวใหญ่ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกการแจ้งเตือนที่มันดังขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับงาน เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องได้รับการแจ้งเตือนจากมันจริงๆติเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นเหมือนกันก็คือเราไม่สามารถที่จะทนได้ยินเสียงไลน์โดยไม่เปิดดูได้ ถ้าเราไปอยู่ในไลน์กลุ่มครอบครัวใหญ่ๆอ่ะบางทีเราทำงานอยู่เรามีแจ้งเตือนดังมาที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 อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราต้องไปดูว่าเอ้ยทำไมมันสั่นบ่อยจังปรากฏเปิดมาเป็นแบบสวัสดีวันจันทร์5คนติดกันอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบดูอ่ะทุกคนถ้าเขาส่งไลน์มาแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องด่วน ถ้ามันเป็นเรื่องด่วนจริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็โทรมา ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าตัดสินใจที่จะงดเล่นแล้วอ่ะให้ลบแอปออกไปเลย โดยที่ไม่ต้องบอกใคร เพราะว่าบางทีอ่ะการที่เราส่งข้อความไปหาใครสักคน เราก็จะมีความกังวลว่าแบบคนจะตอบเรามาหรือเปล่า ให้เราหายไปเลย ถ้าเพื่อนคนไหนเขารู้สึกว่าเราหายไปอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะทักไลน์มาเอง พอเรางดเล่นโซเชียลมีเดียได้แล้วนะคะ ปัญหาต่อไปที่จะตามมาก็คืองดเล่นแล้วไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรดีนะคะ คือช่วงนี้มันออกไปข้างนอกก็ไม่ได้เนาะทุกคนก็เลยอยากให้ทุกคนลองหากิจกรรมที่รู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งเนี้ยมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยมีเวลาทำสักทีอ่ะเช่นทำขนมทำอาหารวาดรูปตัดเสื้อถักไหมพรมหรือแม้กระทั่งต่อโมเดลร้อยลูกปัดออกกำลังกาย ถ้ามันเป็นกิจกรรมที่เราชอบจริงๆมันจะเพลินมากทุกคนแล้วเราจะทำทำทำแต่สิ่งนั้นจนลืมโซเชียลมีเดียไปเลยอะไม่แน่ว่าการงดเล่นโซเชียลมีเดียอาจจะทำให้เพื่อนๆค้นพบกิจกรรมที่ตัวเองชอบหรือว่าเคยชอบแล้วไม่ได้ทำมานานแล้วก็ได้นะคะ ความยากอย่างหนึ่งนะคะ ในการงดเล่นโซเชียลมีเดียสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดโซเชียลมากๆทำยังไงให้เลิกได้ขาดได้รู้สึกว่าเราต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นพอ หรือว่าถ้าเหตุผลไม่หนักแน่นพอเราต้องใจแข็งพอติรู้สึกว่าหลายคนอาจจะกลัวว่าแบบเราจะตกข่าวหรือว่าเราจะพลาดเรื่องสำคัญต่างๆซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าข่าวไหนมันสำคัญจริงๆอ่ะเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาเล่าให้เราฟังเองสำหรับติดอะช่วงที่ยากที่สุดคือช่วงอาทิตย์แรกเพราะว่ามันเหมือนเราใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดหลายปีอะทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ใน1วันอะมันก็ต้องเหมือนให้เวลาตัวเองในการปรับตัวเหมือนกันนะคะอย่างติดเราก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ถึงจะเริ่มชินงดเล่นโซเชียลมีเดียมาเป็นเวลา3เดือนแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะคือมันดียังไงว่างั้นเถอะจากที่ติดเคยเป็นคนที่ติดโซเชียลมีเดียมากๆติดมือถือมากๆติดไม่กลับไปติดมือถืออีกเลยคือทุกวันนี้สามารถออกจากบ้านไปทำงานโดยที่ลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่บ้านก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรสามารถลงรูปทิ้งไว้7วันหรือว่าเดือนนึงแล้วค่อยกลับเข้ามาดูอีกทีได้ไม่ได้วิตกกังวลว่าคนจะชอบสิ่งที่เราโพสต์ไหมเหมือนความวิตกกังวลความคาดหวังความอะไรของเราเนี้ยมันหายไปอีกอย่างนึงที่เปลี่ยนไปก็คือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องคอยโพสต์ story อยู่ตลอดเวลาพอเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบไม่รู้จะอัพไปทำไมอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือติได้เวลาของตัวเองกลับคืนมาเยอะมากนะคะพองดเล่นโซเชียลมีเดียปั๊บแบบเราก็มีเวลาที่จะกลับมาทำสิ่งที่เราชอบก็คืองาน handmade นะคะอย่างอันนี้ก็คือกำลังถักเสื้อกันหนาวอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าไหมพรมนะคะที่ติถักเองแล้วก็มีอันนี้เป็นน้องหมีที่ถักเองเหมือนกันอันนี้ก็คือหมวกไหมพรมที่ถักเองเหมือนกันนะคะน่ารักมากเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นหมวกทรงทิวลิปนะคะที่ทำไว้กลับมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีแดงอันนี้คือเป็นสิ่งที่ติได้กลับมาทำนะคะหลังจากที่งดเล่นโซเชียลมีเดียนะคะไหนขอลองใส่หน่อย น่ารักอ่ะสรุปก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ติดอะมาติดการถักไหมพรมการเย็บเสื้อตัดเสื้อแทนการเล่นโซเชียลมีเดียไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บน้องก่อน เอาน้องออกจากเฟรมก่อนตั้งน้องไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้น่ารัก อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือติรู้สึกว่าสุขภาพจิตของตัวเองอะดีขึ้นมากๆเลย เราไม่ได้ไปเห็นชีวิตดีๆของคนอื่น มันทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง พอเราได้กลับมาโฟกัสกับตัวเอง เราก็เหมือนได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองที่เป็นชีวิตของเราจริงๆ โดยที่ไม่เอาเวลาไปทิ้งในโซเชียลมีเดียมากเกินไป อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ ช่วงนี้ก็กลายเป็นว่าติสามารถออกไปข้างนอกบ้านได้โดยที่ไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ต้องกังวลว่าลุคตัวเองวันนี้จะถ่ายรูปได้ไหม ไม่ต้องบอกให้โลกรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ มันทำให้ติรู้สึกว่ารักแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ก่อนหน้านี้เวลาติทำอะไรเสร็จสักอย่างนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยติจะชอบโพสต์ลงโซเชียลมีเดียตลอดเวลาว่าแบบเอ้ยเราทำอันนี้สำเร็จนะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือติถักไหมพรมเสร็จตัดเสื้อเสร็จหยิบเสื้อของเรามาใส่หยิบกระเป๋าของเรามาใช้ไงติก็คือรู้สึกแบบโอเคเราภูมิใจแล้ว คือสามารถภูมิใจกับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเอามาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียพอเราไม่ได้เข้าไปเล่นโซเชียลมีเดียเราก็จะไม่ได้เห็น story ของเพื่อน ข้อดีของมันก็คือเวลาที่เรากลับมานัดเจอเพื่อนอีกทีอ่ะมันทำให้เราอ่ะมีเรื่องเมาส์ มากขึ้น เพราะว่าเหมือนเพื่อนเขาคุยกันเรื่องที่โพสต์บนโซเชียลกันแล้วเราอ่ะไม่เห็น เราก็จะถามว่ามันมีเรื่องอะไร แล้วเพื่อนก็จะเล่าเรื่องนั้นให้เราฟัง เราก็เล่าเรื่องที่เราไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลให้เพื่อนฟังได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือติดซื้อของน้อยลงมากๆเลยนะคะ พอเราใช้เวลาบนโลกออนไลน์น้อยลง เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นสินค้าใหม่ๆ พอเราไม่เห็นของอะไรใหม่ๆ เราก็ไม่อยากได้ พอเราไม่อยากได้ เราก็ไม่ซื้อ ก็เลยทำให้เราประหยัดเงินไปเยอะมากๆ ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอ่ะไม่ต้องไปเสียเวลารับรู้เรื่องอะไรก็ตามที่เราไม่ได้อยากจะรู้แต่บังเอิญมันผ่านมาให้เราเห็นทุกคนนึกออกไหมเวลาเราเลื่อนหน้าฟีดยิ่ง Facebook อะตัวดีเลยชอบมีเรื่องแบบใครรักกันเลิกกันตีกันที่ไม่ชอบที่สุดเลยแล้วหลายคนน่าจะเคยเจอคือแบบบางทีมีอุบัติเหตุแล้วมีคนแชร์รูปศพเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนรอบตัวเราเขาจะแชร์อะไรออกมามันทำให้เราบังเอิญรับสิ่งนั้นเข้ามาในหัวโดยที่เราก็ไม่ทันตั้งตัวพองดเล่นโซเชียลมีเดียก็เลยไม่ต้องมาเห็นอะไรเหล่านี้อีกแล้วอะ <laughs> ซึ่งมันดีมากเลยทุกคนคือเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้อะสรุปนะคะจากการงดเล่นโซเชียลมีเดียก็คือติดารู้สึกเหมือนได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาได้อยู่กับตัวเองแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ารักแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะในทุกๆด้านเลยการทำ social media detox ทำให้เราสามารถเลือกใช้โซเชียลมีเดียได้อย่างถูกจุดประสงค์มากขึ้นเหมือนเราอะคิดมากขึ้นว่าที่เรากำลังจะเข้าไปดูโซเชียลมีเดียอันเนี้ยจะเข้าไปเพื่ออะไรแล้วมันทำให้เราก็แบบไม่ได้เล่นแบบเลื่อยเปื่อยทำให้เราไม่กดเข้าไปในโซเชียลมีเดียโดยที่ไม่จำเป็นส่วนตัวติดตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลิกเล่นโซเชียลมีเดียเพราะว่าติดเองก็ยังมีคิดที่จะทำธุรกิจบนนี้อยู่ถ้าสมมติว่าต้องกลับมาทำธุรกิจบนโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็คงไม่เช็คบ่อยเหมือนตอนก่อนหน้านี้อีกแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนพฤติกรรมเรามันเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่ามันจะเปลี่ยนตลอดไปเราก็ต้องคอยระวังตัวเองอยู่ตลอดเหมือนกันว่าเราจะไม่กลับไปติดเหมือนเดิมแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อาจจะประสบปัญหาผลกระทบทางด้านจิตใจหรืออะไรก็ตามที่เป็นผลกระทบจากการเล่นโซเชียลมีเดียหรือคนที่ติดมือถือมากๆหรือติดโซเชียลมีเดียนะคะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนพอติดงดเล่นโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเราอ่ะพักการทำคลิป YouTube ไปด้วยนะคะอยากกลับมาทบทวนกับตัวเองก่อนว่าเรายังอยากทำต่อไหมซึ่งตอนนี้ก็ได้คำตอบว่าก็ยังจะทำต่อนะคะก็คือหลังจากคลิปเนี้ยก็จะกลับมาทำ YouTube แล้วนะคะตอนนี้ก็คือทำเพราะว่าอยากทำแล้วอะเราอาจจะวิตกกังวลน้อยลงกับการที่เราลงแต่ละคลิปลงไปแต่ว่าทุกคลิปก็ยังตั้งใจทำเหมือนเดิมนะคะโอเคค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะหรือก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันในทุกๆคลิปเลยนะคะคอมเมนต์ของทุกคนอะไม่ว่าจะสั้นหรือยาวนะคะมันเป็นสิ่งที่มีความหมายกับติดมากๆมันเป็นกำลังใจเดียวเลยที่ทำให้ติดยังอยากทำ YouTube ต่อนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับทุกๆคลิปที่ผ่านมานะคะหลังจากนี้นอกจากพวกคลิปแต่งหน้ากับรีวิวติดก็ค้นพบกิจกรรมที่เราชอบทำมากขึ้นก็อาจจะมี vlog สนุกๆมาให้เพื่อนๆดูเพลินๆกันก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่ง หมาเห่าอะมันทำให้เรา รถวิ่งอะ ในคลิป YouTube หรือว่า เราว่ายของลง น้องบิน น้องอย่าบินได้ไหม ขอปิดกล้องก่อน